กลับเข้ามาพบกันต่อในรายการ Vintage Hit Song ครับ
สุโขทัยก็มีพระพุทธชินราชและพระพุทธชินสีนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามกันในช่วงนี้ครับ พระพุทธชินราชและพระพุทธชินสีเนี่ยไม่ได้มีแต่ที่พิษณุโลกเท่านั้น สุโขทัยก็มีพระพุทธชินราชและพระพุทธชินสีด้วยเหมือนกัน แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สุโขทัยแล้ว เพราะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานในพระวิหารของวัดพระเชตุพนหรือว่าวัดโพ แปลงเป็นพระพุทธรูปปางโปรดปัญจวัคคีย์กับพระพุทธรูปนาคปรก แต่แสดงปางมารวิชัย สำเนาจารึกครั้งรัชกาลที่หนึ่งว่าด้วยพระบรมธาตุจากเมืองน่าน พุทธศักราช สองสามห้าหนึ่ง นะได้ให้ข้อมูลว่า เดิมพระพุทธชินราชและพระพุทธชินสีเคยประดิษฐานที่สุโขทัยมาก่อน แต่ไม่ได้บอกพิกัดว่าเป็นวัดใด จนเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ให้ทิ้งร้างเมืองสุโขทัยตั้งแต่ต้นรัชกาล นานเข้าทั้งเมืองก็ ทั้งเมืองและวัดก็รกร้างกลายเป็นป่า ยังผลให้พระพุทธชินราชและพระพุทธชินสีทั้งสององค์ ต้องแดดฝนตากตำคลำคล้าเพลิงป่าเผาแตกพัง หาผู้ที่จะ รักษาทำนุบำรุงไม่ ให้อาราธนาลงมาปฏิสังขรณ์ พระลักษณ์สิ่งใดมิต้องด้วยพระพุทธ ลักษณะให้ช่างซ่อมแปลงแต่งให้ ต้องด้วยพระอรรถกถาบาลี
พักสักครู่แล้วพบกันใหม่ในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ